คลิปพระกระทืบคนไล่ผี
นี่ไง
นี่
เป็นไงนิกกี้
หลังจากที่มีการแชร์คลิปนะครับพิธีกรรมสุดแปลกนะครับเป็นคลิปกลุ่มพระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าทำพิธีไล่ผีให้กับชายคนหนึ่ง
เอ้า
อืม
นะครับด้วยการจับผู้ชายเนี่ยขึงพืช
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่เห
อืม
จับขึงเลยพี่เป๊กกี้จับขึงพืชไม่พอนะครับเอามือเนี่ยปิดปากด้วย
รอ อุ้ย
ปิดปากผู้ชายไม่ให้ร้องออกมา
กระทืบเลยนะน่ะ
นะครับจากนั้นพระอีกรูปนะครับอย่างที่พี่พศบอกเลยใช้เท้ากระทืบลงไปที่หน้าท้องอย่างแรง
เฮ้ย
จะออกหรือเปล่าจะออกหรือเปล่า
นะครับ กระทืบหลายครั้งด้วยนะครับพร้อมกับถามว่าจะออกหรือยัง นะครับหลังจากนั้นนะครับชายที่โดนกระทืบเนี่ยดิ้นด้วยความเจ็บปวด
โอ้โหใครจะไม่เจ็บปวดอย่าว่าแต่ผีไม่ต้องผีหรอกเจ้าของร่างก็จะตายนะ
ดิ้นด้วยความเจ็บปวด ครับพร้อมพูดว่าออกแล้วยอมแล้ว
มึงกระทืบซะขนาดนั้นไม่ออกได้ยังไง
ออกแล้ว ยอมแล้วผีก็ไม่ไหว
โอ้ย
ผีอะไร
เหมือนกัน
ไม่ไหวดิ
ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะเว้ย
นะครับไม่รู้คนหรือผีที่พูด ล่าสุดเป็นไงพี่เป๊กกี้พระพยอม
ด้านพระพยอมกัลยาโนนะคะเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยท่านก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะท่านบอกว่าแม้จะเป็นกิจที่พอทำได้แต่ก็ยังต้องอยากให้อยู่ในร่องรอยเดิมซึ่งเดิมของพิธีกรรมแบบนี้เขาจะใช้ก้านมะยมหรือว่าหญ้าคาที่มันแบบซอฟๆหน่อยนะคะมามัดเป็นก้อนแล้วฟาดให้พอเป็นพิธีกับน้ำมูกน้ำมนต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
อืม อืม มันหมดยุคหรือเปล่า
แต่ว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยมันดูโหดและรุนแรงนะ
อืม
มันอารมณ์ไม่เหมือนไล่ผีอ่ะเหมือนนักเลงตีกันหน้าผับนะคะถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาใครจะรับผิดชอบถ้าเกิดเขาไปแบบแจ้งความหรือว่าอะไรแบบนี้เรื่องมันจะเข้าตัวหรือเปล่าคดีจะเข้าตัวพระเองนะคะส่วนพระพยอมเนี่ยท่านก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
ต้องศึกษาดูให้ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าวัดที่จะไปรักษาเนี่ย
เดี๋ยวไปเก้
พระท่านฮะ
ไม่ได้ไปพระพยอมไม่ได้พูดญาติโยม
ญาติโยม
โอ้พี่อ่านด้วยเนี่ย
พากันเละเทะหมดแล้ว
แล้วสายแล้ว
โอเค
รายการอะไรเนี่ย
ส่วนญาติโยมเองก็ต้องศึกษาพระพยอมท่านพูด
ไม่พูด
พระพยอมพูด
กับญาติโยม
ญาติโยมพูด
พระพยอมพูดกับญาติโย
พระพยอมพูดอ่ะ
ม เนี่ยตั้งแต่
พระพยอมท่านพูดกับญาติโยม
ไหนผมเคลียร์เอง
เนี่ยตั้งแต่ต้นมาเนี่ยพระพยอมท่านพูดกับญาติโยมว่าญาติโยมเนี่ยที่จะพาคนไปรักษาเนี่ยก็ต้องดูวัดให้ดีเหมือนกัน
พระพยอมพูด
ว่าวัดที่จะไปรักษาเนี่ยมันทำแบบนี้ได้ไหมรับได้ไหมถ้าเขารับไม่ได้ก็อย่าไปทำ
อืม
นี่